สวัสดีครับผมมูจาก Indian สาขาพระรามสองนะครับซึ่งตอนนี้ทาง Indian Motorcycle Thailand เนี่ยก็มีด้วยกันทั้งหมด สอง สาขาแล้วนะครับก็คือสาขาพระรามสองแล้วก็สาขาพระรามห้าที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับวันนี้ผมก็อยู่กับเจ้า Indian Scout Bobber Custom นะครับ อยู่กันที่จังหวัดหนองคายนะครับอำเภอศรีเชียงใหม่นะฮะนะฮะวันนี้ผมจะพามาดูของแต่งรีวิวกันคร่าวๆก่อนนะครับสำหรับ Indian Scout Bobber Custom คันนี้นะครับ ตัวนี้มันเป็น Scout Bobber Standard มาแล้วเราเอามาแต่ง Custom ใหม่นะฮะซึ่งของแต่งทั้งหมดเนี่ยเรา import มาจากทางสำนักแต่ง Tank Machine ทั้งหมดทุกชิ้นเลยนะครับที่เอามา ใส่เจ้า Indian Scout Bobber คันนี้นะฮะให้ให้มันมาเป็นในรูปแบบ รูปแบบนี้นะครับอ่าสเปครถคร่าวๆเดิมๆเนี่ย คันนี้เป็นโมเดลปี ยี่สิบเอ็ด นะครับเครื่องยนต์เป็น Liquid Cool นะฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ซีซี นะครับอ่าจะระบายความร้อนด้วยน้ำนะฮะให้แรงม้าที่ หนึ่งร้อย ตัวนะครับสังเกตว่าจะมีแผงหม้อน้ำรังผึ้งตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็จะ ช่วยได้ดีนะครับในเรื่องของการระบายความร้อนนะครับการขับขี่ในเมืองเนี่ยอันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์นะฮะรับรองว่าไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนระหว่างขาอย่างแน่นอนนะครับคันนี้ใส่ขาสั้นขี่ได้ชิ้นนี้เป็นบังโคลนนะครับ อ่าชิ้นนี้ใส่มาเป็นบังโคลนนะครับแล้วก็ทำสีมานะฮะ นะฮะแล้วก็จะเป็นยางครอบโช้คนะครับไล่ต่อมาคือกระจกปลายแฮนด์ครับนี่ใส่กระจกปลายแฮนด์ของ Rizoma มานะครับ อ่าถังน้ำมันนะครับ ทำลายใหม่นะครับอ่าของเดิมมันจะเป็นตัวหนังสือเฉยๆนะฮะถ้าท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับในรูปภาพตัว standard เนี่ยตัวนี้มันจะเป็นตัวหนังสือเฉยๆนะครับแต่ตอนนี้ Scout คันนี้ก็ได้มาเป็นลายแบบนี้แล้วนะครับจะเป็นในลักษณะของหัว Indian นะฮะชัดเจนแบบนี้เลยนะครับต่อไปนะฮะพักเท้าแต่งครับ จะเป็นลักษณะทรงกลมกระบอกยาวแบบนี้นะครับนี่เลยนี่คือท่อเสีย Freedom นะครับท่อเสีย Freedom Performance อันนี้ Made in ยู เอส เอ นะครับอันนี้ก็ Import มาจากอเมริกาเหมือนกันนะครับเป็นท่อไอเสียแบบสองสองนะครับคอฟูมาเลยอันนี้เสียงแบบ ลั่นลั่นมากนะฮะอ่ะต่อไปเบาะนะครับเดิมๆไม่ใช่เบาะนี้นะฮะของเดิมเขาจะเป็นเป็นเบาะเตี้ยแล้วจะติด กับตัวเฟรมเลยนะครับคือเบาะมันจะต่ำกว่านี้มันจะไม่ใช่ลักษณะเบาะลอยแบบนี้นะครับไฟท้ายนะครับไฟท้ายแต่งนะฮะโอเค อ่ะนี่เป็นไฟ แอล อี ดี แต่งแบบนี้นะครับโช้คอัพหลังครับ Öhlins ฮะ อ่า Öhlins แท้ออกโรงงานแน่นอนครับอันนี้นำเข้ามาครับไม่ได้ซื้อในไทยนะฮะโช้ค Öhlins ตัวนี้นะครับสำหรับ Indian Scout โดยเฉพาะนะครับบังโคลนหลังนะฮะบังโคลนหลังนะทำสีมาเหมือนกันนะฮะเหล็กยึดเดี๋ยวผมจะสตาร์ท เสียงเครื่องให้ฟังก่อนเนาะอ่าหลายท่านก็คงอยากฟังแล้วเออเสียงท่อมเสียงท่อ Freedom เนี่ยเป็นไงนะฮะ ก็ เสียงโอเคฮะเสียงค่อนข้างดีเลยเนาะ อ่ะก็เสร็จเรียบร้อยกันไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า Indian Scout Bobber Custom คันนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังสนใจรถจักรยานยนต์ Big Bike นะฮะ Indian Motorcycle อยู่นะครับตอนนี้มี อ่า ศูนย์จำหน่ายถึงสองสาขาแล้วนะก็มีสาขาพระรามสองกับสาขาพระรามห้านะครับแล้วเราก็ยังมีของแต่งแล้วก็โมเดลรถอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Scout จะเป็น Chief หรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับในอนาคตที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยนะฮะของแต่งสามารถเข้ามาคุยกับเราได้เลยนะครับเพียงท่านติดต่อเข้ามาทาง เบอร์โทรนะครับ walk in มาที่ศูนย์นะครับหรือจะเป็น Facebook Fanpage ก็ได้นะครับมาพูดคุยกับเราได้ครับผมมาปรึกษาแนวทางการแต่งได้นะครับอ่าเรารับจัดทรง Indian ทุกรุ่นนะครับใส่ของแต่งได้หมดอะไรที่ลูกค้าอยากได้เนี่ยเดี๋ยวผมหาให้นะครับมันสามารถเอามาใส่รถลูกค้าได้นะฮะผมจัดการให้ได้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นของในประเทศหรือต่างประเทศก็ตามนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ